ผู้ป่วยมะเร็งนะครับ โครงการโตโยต้าถนนสีขาวนำคณะนักศึกษาไทยที่ชนะเลิศในกิจกรรม Campus Challenge 2023 ร่วมเปิดประสบการณ์ศึกษาดูงานด้านความปลอดภัยบนท้องถนนที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อนำความรู้กลับมาถ่ายทอดให้กับกลุ่มนิสิตนักศึกษาตามสถาบันต่างๆ ให้ขับขี่อย่างปลอดภัยและลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์มากที่สุด คุณสุมนาแจวเจริญวงศ์รายงานครับ
โตโยต้าถนนสีขาวนำทีมผู้ชนะการประกวดแผนรณรงค์สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนในสถานศึกษา ภายในกิจกรรม Toyota Campus Challenge 2023 แนวคิดมาร่วมคิดสิ่งใหม่เล่นใหญ่ให้โลกจำ และโครงการขับดีได้ดี เข้าเยี่ยมชมนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่พิพิธภัณฑ์อนุสรณ์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีโตโยต้าที่ประเทศญี่ปุ่น จุดแรกที่น่าสนใจจะได้พบกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลคันแรก ที่คุณคิอิชิโร่โทโยดะผู้ก่อตั้งผลิตขึ้นเมื่อปี 1936 หรือ 88 ปีที่แล้ว รวมทั้งศึกษาประวัติความเป็นมาของบริษัทโตโยต้ากรุ๊ปซึ่งเริ่มต้นยุคก่อตั้งจากอุตสาหกรรมการปั่นด้ายและทอผ้ากระทั่งพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ใฝ่เรียนรู้เป็นยานยนต์ของโตโยต้าที่เหมาะสมกับยุคสมัยและตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยไปพร้อมกัน ขณะที่อีกจุดที่น่าสนใจคือศูนย์ศึกษาความปลอดภัย Toyota Safety Education Center Mobilita นักศึกษาที่ชนะกิจกรรม Campus Challenge 2023 ซึ่งมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังได้เสนอผลงานการรณรงค์ลดอุบัติเหตุภายในมหาวิทยาลัยผ่านแอปพลิเคชัน WinWin รับแจ้งการขับขี่ที่ไม่ปลอดภัยของมอเตอร์ไซค์รับจ้างภายในมหาวิทยาลัยการทำทางม้าลาย3มิติและธงข้ามถนนรวมทั้งเส้นซิกแซกทำให้ลดอุบัติเหตุลงอย่างได้ผล นอกจากนี้นักศึกษายังได้เปิดประสบการณ์ด้านการขับขี่อย่างปลอดภัยโดยการทดสอบนวัตกรรมที่ช่วยลดอุบัติเหตุ โดยใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะอีกทั้งทดสอบนั่งรถที่มีจุดบอดมองไม่เห็นสิ่งกีดขวางข้างหน้า รวมทั้งการสวมแว่นที่เปรียบเสมือนมีอาการมึนเมาแล้วขับรถทำให้เหยียบสิ่งกีดขวางเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
จุดที่ได้ประโยชน์จากโมบิลิต้านะครับผมคิดว่าเป็นการได้ ทดสอบประสบการณ์จริง ได้รับรู้ในประสบการณ์ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้รู้ครับผมว่าอันตรายมันอันตรายมาก แล้วผมอยากที่จะถ่ายทอดความรู้สึกนี้ครับผมว่าอันตรายในการขับรถมันน่ากลัวกว่าที่แบบหลายๆ คนคิดนะครับ
ครับก็สำหรับโครงการในครั้งนี้นะครับเหมือนว่าเราได้รับความรู้และความประสบการณ์เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยที่ของทางโตโยต้าของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาได้แบบมีการนำเสนอถ่ายทอดความรู้ผ่านการทักษะการขับขี่ของที่นี่ครับได้แบบมีการทดสอบการขับขี่ผ่านการใช้เทคโนโลยี VSC ต่างๆนะครับนำความรู้ตรงนี้นะครับไปถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องแล้วก็ กลุ่มคนต่างๆในมหาวิทยาลัยของเราครับให้แบบตระหนักรู้ถึงการคาดการณ์อุบัติเหตุต่างๆภายในมหาวิทยาลัยของเราครับให้เป็นถนนสีขาวเป็นถนนแบบขับรถปลอดภัยนั่นเองครับ
กิจกรรม Campus Challenge 2023 ยังได้เรียนรู้ลักษณะและสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในญี่ปุ่น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จากสถาบันเพื่อการวิจัยและการวิเคราะห์ข้อมูลบนท้องถนน หรืออิทาดาเพื่อสร้างมาตรฐานการลดอุบัติเหตุ โดยจัดทำข้อมูลก่อนและหลังการเกิดอุบัติเหตุ เพื่อปลุกจิตสำนึกด้านความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับคนทุกวัย รวมถึงเห็นความสำคัญของการใช้อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยในรถยนต์
ครับในอันดับแรกเลยครับโตโยต้าเล็งเห็นความสำคัญของน้องๆเยาวชนนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับน้องๆเยาวชนเหล่านี้ครับคือผู้ขับขี่ในอนาคตนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนำน้องๆนักศึกษานะครับได้มาเรียนรู้นะครับที่สถาบันโมบิลิตัสที่ประเทศญี่ปุ่นแห่งนี้ก็น้องๆก็จะได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับว่าการขับขี่ปลอดภัยจุดเสี่ยงนะครับการเมาไม่ขับนะครับการขับอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ไทยก็อยากให้น้องๆเยาวชนนะครับได้นำความรู้ความเข้าใจในวันนี้ที่ได้มาเรียนรู้ที่ญี่ปุ่นนะครับก็คาดว่าเล็งเห็นว่าอนาคตนะครับการขับขี่ปลอดภัยนะครับก็จะสร้างวินัยการจราจรและก็ลดอุบัติเหตุในประเทศไทยให้ต่ำลงครับ
โดยการศึกษาดูงานครั้งนี้ นักศึกษาจะนำความรู้ที่ได้ไปร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับสังคมไทย ในฐานะ Toyota Road Safety Ambassador เพื่อเป็นตัวแทนไปถ่ายทอดความรู้เรื่องความปลอดภัยบนถนนให้กับนักศึกษาสถาบันอื่น ๆ ให้ลดอุบัติเหตุเป็นศูนย์ เพิ่มถนนสีขาว หรือถนนแห่งความปลอดภัยอย่างยั่งยืนต่อไป
โตโยต้า Campus Challenge เฮ้
ที่โตโยต้าอะไรบ้าง
สุมนาแจวเจริญวงศ์ข่าวสามมิติ
นะครับ ซึ่งครูฝึกที่ประเทศไทยก็จะไปสอนเยาวชน
รายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าชมความพร้อม